ครับผม วัดนี้นะ จำชื่อไม่ได้นะ แต่ว่าอยู่สะลือ สะลือนะ วัดนี้กว้างนะผม สวยนะผม สวย สวยอยู่ บริเวณวัดเขากว้างขวางดีนะผม ดูสะอาดตาดี ไม่รู้ว่าวัดอะไรอะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะผม สวย ครับผม ผมพามาอีกวัดตรงนี้นะผม ก็อยู่ในวัดสะลือเหมือนกัน วัดที่ใหญ่สวยงามนะผม รู้สึกว่าวิหารเขาจะมีสองหลังนะ หลังนี้ก็เล็กนิดนึงแต่สวยนะผม รูปแบบศิลปะโบราณ หลังคาที่เตี้ยต่ำๆนะ แล้วก็จะมีตุงแล้วก็ห้อย พระพุทธรูปนี่ก็เป็นแนวศิลปะของกลุ่มชาว เรียกว่าชาวไทลื้อนะผม ก็ที่นี่เมืองสะลือนะ เขตปกครองตนเองของชนกลุ่มน้อยนะผม ดูพระพุทธรูปเขานะ ผมมาไกลวันนี้ และให้ดู ตรงนี้ถ้าเป็นโบราณเขาจะเอาน้ำที่เขาหยาดนะ เขาจะกรวดตรงนี้นะผม เขาเจาะเป็นรูไว้ตรงฐานตรงนี้นะผม คล้ายๆอย่างสิบสองปันนา เคยเห็น น่าจะใช่นะผม น่าจะใช่นะ แถบไทลื้อทางสิบสองปันนาก็มีแบบนี้เหมือนกัน เขาจะเจาะรูไว้แล้วก็เอาน้ำนะ เวลาเขาทำพิธีเสร็จน่าจะเอาน้ำกรวดไว้ตรงนี้ น่าจะใช่นะ ดูเสาวิหารเขาออกลายโบราณ แบบเก่านี่จะเล็กๆนะ ทึมๆ เดี๋ยวนี้เป็นจะรูปแบบสมัยใหม่นะ ลายศิลปะของเขา ด้านนอกสวยนะ ผมไปถ่ายตะกี้นะ ด้านนอก ลาย เรียกว่าลายไม้เขานะ ตรงนี้น่าจะเป็นเก่า เก่ากว่านิดนึงนะ เขาจะมีอยู่สองหลัง หลังใหม่หลังใหญ่นี่ดูอลังการงานสร้าง แต่แบบเป็นรูปแบบใหม่ ตัวนี้จะเป็นรูปแบบคล้ายๆเดิมๆนะ ดู แนว เรียกว่าน่าจะเป็นแนวเชิงไทลื้อนะผม เสา อักขระภาษาตัวหนังสือของเขานี่แบบเขียนก็มี แบบรูปแบบเก่าก็มี รูปแบบใหม่ก็มีนะ กลองหลวงเขา อาจจะมืดนิดนึงนะ จริงๆแล้ววิหารแบบโบราณเดิมๆนี่มันทึมๆมืดๆนะผม จะไม่สูงโปร่งเท่าไหร่ จะแบบดั้งเดิมจริงๆนะ มีตุง ตุงนี่กลุ่มชาวไตนี่เวลาเขามีงานเขาจะห้อยนะ ตุงนะผม สวยนะครับผม ถือว่าโอเคอยู่ ค่อนข้างที่จะดูเก่านะ สวย ชื่อวัดอะไรจำไม่ได้ละ แต่อยู่สะลือนะครับผม สวย ครับผม พามาชมด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะ วัดที่สวยนะ จำชื่อวัดไม่ได้ละ รูปแบบงานเขาจะมีสองหลังนะ หลังโน้นหลังใหญ่ หลังนี้หลังเล็กนะ น่าจะเป็นหลังเล็กนี่จะเป็นออกแนวโบราณของเก่านะ ตะกี้เข้าไปชมด้านใน พระพุทธรูปนี่เป็นเชิงเก่านะ ปูนปั้นชาวไทลื้อนะผม จำชื่อวัดไม่ได้ละ อยู่สือลือ ไม่มีคนสักคนนะ ตอนนี้พระธาตุเขาอยู่ตรงนี้ สวยอยู่นะครับผม บรรยากาศตรงนี้ก็กว้างนะฮะ ครับผม ได้ให้ดูเรื่องราวอย่างอื่นต่อนะ ขอบคุณครับผม ครับผม สือลือ สือลือนะ มาดูบ้านเรือนของเขา เป็นอันนี้สวยนะผม ออกแนวโบราณโบราณ ถ่ายให้ดูสักหน่อยนะผม ครับผม ตรงนี้ก็จะอำลาสือลือแล้ว ตะกี้ไปถ่ายทำวัดสือลือหลวงเนาะ วัดสือลือเนี่ยเนาะ ตะกี้ถ่ายทำวัดสือลือแล้ว ผมก็จำชื่อไม่ได้นะ ก็เป็นชื่อเมืองนะผม เมืองสือลือ สือลือ ตอนนี้จะอำลากลับละ จะกลับที่เมืองยางอีกที่หนึ่งนะผม สือลือตรงนี้ ตลาดเขาก็ไปถ่ายทำมา บริเวณวัด ไปถ่ายทำมา ฮะ ตอนนี้ถนนนี้ก็จะกลับสู่เมืองยางนะผม ไปถึงเชียงตุง ไปถึงเมืองอีกหลายเมืองนะ ถ้าแยกกันไปแยกกันมานะผม เชื่อมกันหมด ถนนสะดวกดีอยู่ โอเค